สวัสดีครับ วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ มาเยี่ยมท่านดร.กฤษฎา จักรเสนครับ
ครับ
ปริญญาเอกฟิสิกส์
อ๋อ
สมองเป็นบ้าตายแล้ว ผมเรียนปริญญาตรีแทบหักห้ำ
<laughs> เดี๋ยวแก้ตัวนิดหนึ่งครับปริญญาตรีปริญญาโทฟิสิกส์อยู่ครับปริญญาเอกผมทำเรื่องอินทผลัมอ๋อครับผมเกี่ยวกับพืช
โอเค โอเคครับ
<laughs> ครับผมครับ
รู้สึกว่าท่านอาจารย์มีพืชใหม่ๆ
ครับ
พืชที่คนไทยไม่รู้จัก
ครับผม
อาจารย์คล้ายๆกับว่าย่อโลกอาหารไว้ในกำมือ
อ๋อครับผม
เกี่ยวกับพืชอาหาร
ครับ
ที่เป็นอาหารของคนทั้งโลกในอนาคต
อ๋อครับ
เป็นอาหารที่ต้านอนุมูลอิสระโดยตรง
อ๋อ
เป็นพืชที่สร้างโปรตีนโดยไม่ต้องทานเนื้อประมาณนั้น
ใช่ครับผม
นี่แหละคือตัวต้านอนุมูลอิสระ เราหลีกเลี่ยงกินเนื้อสัตว์ วันนี้ได้ชิมไอติม
ครับผม
แล้วก็น้ำปั่นอะไรประมาณนั้นแหละมันหนัก
<laughs> ครับ อืม
มันหนัก มันหนักเหมือนหมัดเขาทรายอ่ะ ทางที่เป็นน้ำ
<laughs>
โอเคครับ
ครับ
อาจารย์กำลังทำธุรกิจเรื่องเกี่ยวกับพืช
ครับ
อาจารย์จะต้องรู้จักดิน
ครับ
คือดินน้ำลมไฟนี่ อากาศดีมาก
ครับ
ยุงไม่มีอีก มันเป็นพืชอะไรนี่
<laughs>
อาจารย์ทำวิจัยหน่อย
ครับ
พืชที่อาจารย์กำลังทำนี่ยุงไม่มี
ครับ
คล้ายๆว่ามันปล่อยโอโซนประมาณนั้นนะ ถ้าผมคิดในใจ
อ๋อครับ
ก็ยังไม่รู้
ครับ
แล้วก็ธาตุดินเนี่ยอาจารย์ยังไม่สมบูรณ์ เพราะว่าผมนี่ทำเรื่องดินมาทั้งชีวิตนะ
ครับ อืม
คือผมทำเรื่องดินได้สำเร็จอาจารย์ขาดอย่างเดียว
ครับ
แล้วอาจารย์จะประสบความสำเร็จในชีวิตอยู่ในกำมือของข้าพเจ้า ขาดเรื่องน้ำครับ
<laughs> ใช่
ให้เขาเอาภูพานเฮไปปลูก
ครับ
ปลูกแล้วมันก็ตาย
อ่า
แม่นบ่
ครับ
ถ้าอาจารย์เอาวิชาสองเรื่องนี้นะ เรื่องดินกับเรื่องน้ำนะอาจารย์จบเลย
อืม
เท่ากับจบด็อกเตอร์2ใบ3ใบ
อืม
เอาจริงๆ
<laughs> ครับผมครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์มาศึกษาเรื่องน้ำ
ครับ
กับเรื่องดินให้มัน match กัน
ครับ
แล้วก็เรื่องเทคโนโลยีชีวภาพเข้ามาช่วย
อืม
ทีนี้มาดูบ่ออาจารย์
อืม
ตรงที่สะพังขว้างใต้
ครับผม
ผมเคยมาเมื่อ3 ปีที่แล้ว คือผมเนี่ยจะค้นตำนานของเมืองใหญ่ๆที่คนโบราณมาอยู่
อืม
เขาจะสร้างสะพัง ผมไม่รู้ว่าตำบลไหน
อ่า
แต่ตำบลนี้ชื่อว่าตำบล
อืม อ่าพังขว้าง
พังขว้าง
อืม
พังขว้างเหนือ ขว้างกลาง ขว้างใต้ประมาณนั้นไหม
อืมครับ
ผมเคยไปพังขว้างใต้ แล้วก็ไปที่วัดแห่งหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันมีสะพัง
อื
เยอะมาก
มอืมอืมอ๋อเพราะว่าสกลนครดังที่สุดก็คือสระพังทองไอ้พังนี่น่า
มีสะพังเงินสะพังทอง
อ๋อ
สะพังเงินสะพังทองอยู่ที่อยุธยาก็มี อยู่สุโขทัยก็มี
มันเกี่ยวกับ
อยู่บ้านเราก็มี แต่ทางนั้นเขาเรียกตะพัง
อ๋อ
บ้านเราเรียกสะพัง สะเหล่านี้คือคนโบราณมาสร้างตราน้ำเอาไว้ให้เชื่อมโยงกับ
อืม
แหล่งน้ำธรรมชาติ
อื
แล้วอาจารย์จะ
ม อืม
ต้องทำให้ตรงนี้เป็นสระมรกต
<laughs>
เนี่ยหัวรออีกแหละ ไม่ได้ยากเลย ตอนนี้ลึกกี่เมตร
ประมาณ2 เมตร2 เมตรเศษๆครับ
2 เมตร ขอเพิ่มให้ผมหน่อยสัก5 เมตร
อืม
เอาบูมยาวมาหาที่ยืน แล้วก็ล้วงลง
อืม อืม
ไปปลาอะไรครับ
อ่ ปลากินพืชเกือบทุกชนิดครับ
ปลากินพืชตัวนี้
เทโพครับเยอะหน่อย
ปลาเทโพมรกต
อ๋อ
ในสระมรกตเพราะมันจะเกิดสระมรกตไงผมเห็นน้ำพยายามที่จะดันขึ้นดูสีน้ำ
อ๋อ อืม
ดูสีน้ำสิมันพยายามที่จะดันขึ้น
อืม อืม
ทีนี้นะตรงนี้สวนภูพานเฮเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นแห่งแรกของประเทศไทยแห่งแรกในเอเชียก็ว่าได้เนี่ยหัวเราะอีก
ครับผม
อาจารย์สูบไปเลยอย่าเอาน้ำบาดาลมาลดสิ
อ่า เออเอาน้ำปุ๋ยดิเนาะ
เอาน้ำปุ๋ยจากนี้แล้วมันจะดึงน้ำจากห้วยทรายขมิ้นชี้ครับชี้ห้วยทรายขมิ้นประมาณนี้แล้วก็มีร่องน้ำร่องหนึ่งอยู่ตรงนี้สำคัญมาก
อืม ครับผม อ่าใช่ครับ
อาจจะเป็นร่องน้ำห้วยทรายห้วยอะไรประมาณนี้
อ่า ลองน้ำห้วยทราย
นั่นแหละแล้วอาจารย์จะได้ใช้น้ำอย่างยั่งยืนแล้วช่วยพี่น้องที่อยู่ในมุมเหล่านี้บาดาลก็เพิ่มเมื่อเช้าเราไปวัดศูนย์ปฏิบัติธรรม
อืม ครับ ครับผม
ซึ่งเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเกี่ยวกับด้านการเกษตร
ครับ
วันนี้นะผมอยากจะเห็นคนไทยอยากจะเห็นคนที่ผลิตการเกษตรที่เป็นด้านธรรมะเอาไปให้ผู้บริโภคตรงนั้นก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมแต่ทำการเกษตรไปด้วยอาจารย์
อืมเป็นศูนย์เรียนรู้ครับ
เท่ากับว่าอาจารย์ได้ปฏิบัติธรรมผลิตภูพานเฮ
ครับ
ผลิต <laughs> ปลามรกต
<laughs>
จากสระน้ำมรกตไปด้วย
ครับ
แล้วอาจารย์ได้ช่วยชาวบ้านที่ทำให้น้ำบาดาลเพิ่มอาจารย์ช่วยล้วงแล้วค่อยศึกษาเรียนรู้ผมไม่เคยหวงวิชา
ครับ
มีโอกาสไปกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมานสิริปัญโยอยู่ไม่ไกล
ครับ
เพื่ออะไรเพื่อเอาวิชาของท่านมาช่วยชาวบ้านถ้าเราไม่ช่วยวันนี้ผมบอกว่าบ้านเมืองจะวิกฤตครับบ้านเมืองจะเดือดร้อนธาตุดินเราไม่เคยขาด
อืม
ธาตุลมธาตุไฟไม่เคยขาดเราขาดแต่ธาตุน้ำ
อืม
อาจารย์หาธาตุน้ำให้ชาวบ้านเขาอะ
อืม
แล้วเสริมด้วยสิ่งที่อาจารย์กำลังจะพูดเรื่องพืชนี่ซึ่งผมไม่รู้จักเลย พืชในอเมริกาใต้นู่นผมไม่รู้จักสักตัวเลย
<laughs> ครับ
แล้วเรามาค่อยขยายผลตามป่าเขาลำเนาภายในบนพื้นที่ที่แห้งแล้ง
อืม
อย่าลืมว่าลูกหลานเราที่อยู่กรุงเทพที่ขับแท็กซี่อยู่ที่ไปเป็นยามที่ไปเป็นบ่อย
อืม
ที่ไปหาล้างถ้วยล้างชามอยู่ต่างประเทศนั่นเขาจะต้องกลับมา
อืม
เมื่อน้ำอุดมสมบูรณ์
ครับ
ฟื้นฟูดินด้วยธรรมะ
อืม
อาจารย์มีอะไรจะพูดไหมครับ
<laughs> ครับ
ถ้าพูดอะไรไม่ออก
ครับ
ขอล้วงให้ผม
ครับได้
สะพังขว้างเหนือพังขว้างใต้พังขว้างกลาง
อ่าใช่อืม
เราจะเชื่อมกันกับสิ่งที่คนโบราณทำเอาไว้เชื่อมกับห้วยทรายขมิ้น
อืม ครับผม อืม
อาจารย์โชคดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับผม <laughs> ขอบคุณครับ